สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอดมินก็มี ลายรอบคอกระเช้าให้ดูนะคะเดี๋ยวแอดมินจะมาสอนนะคะ อย่างนี้ค่ะลายนี้นะคะ ลายนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไหมนะคะเพื่อนๆก็เลือกเอาไหมที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ สำหรับแอดมินนะคะก็จะใช้ไหมคอตตอนนะคะเทียบเท่าเบอร์16นะคะของ เมืองนอกนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะแอดมินก็ ใช้เข็มเบอร์ 2.5 มิลนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆขึ้นต้นโซ่หนึ่งนะคะก็ทำแบบนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ โซ่หนึ่ง เป็นหลักแรกนะคะแล้วต่อไปเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่สาม แล้วก็เพื่อนๆก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะไปในช่องที่เราทำโซ่หนึ่งไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สองนะคะ1 2แล้วก็ทำพค1แล้วก็ทำ F นะคะเดี๋ยวแอดมินขอเรียก F นะคะ ไปในช่องเดิมนี้นะคะอีก2หลัก เดี๋ยวนะคะจิ้มยากนิดนึง ช่องนี้ละค่ะ อย่างนี้2หลักนะคะเพิ่มนะคะ เดี๋ยว แอดมินทำโซ่หนึ่งแน่นไปหน่อย อันแรกนะคะ อย่างนี้ค่ะ1แล้วก็2ก็จะได้แบบนี้นะคะพอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่14 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อย่างนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้14แล้วนะคะต่อไป เพื่อนๆทำโซ่3 1 2 3อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ ทำ F ในช่องนี้ค่ะ ช่องที่ทำเราทำโซ่ไว้ตรงที่14นี่นะคะ ทำอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปโซ่2แล้วเพื่อนๆก็ทำย้ำเข้าไปในช่องเดิมนี้นะคะอีก2หลักทำ F อีก2หลักนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อีก2หลัก อย่างนี้ค่ะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่5แล้วก็พลิกงานอย่างนี้นะคะ พลิก แล้วเพื่อนๆทำ F ในช่องนี้2หลัก 1 2 แล้วต่อไปทำโซ่2ขั้นนะคะ แล้วก็ทำ F อีก2หลักในช่องนี้ 1 2 พอได้2แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่3พอเพื่อนๆทำโซ่3ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็มาทำ X ตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปทำโซ่3 1 2 3 แล้วก็ทำ F 2หลักในช่องนี้ 1 2 พอได้2แบบนี้แล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่ขั้นนะคะ 2 แล้วต่อไปก็ทำ F อีก2หลักในช่องนี้ 1 2 ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะขึ้นอันนี้แถวที่2อันนี้เรานับเป็นแถวที่1แถวที่2ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่3นะคะ ก็เหมือนเดิมทำโซ่3โซ่5นะคะ อย่างนี้ค่ะ พลิกงาน แล้วก็ทำ F ตรงนี้2หลัก 1 2 โซ่ขั้น2แล้วก็ทำ F อีก2หลักในช่องนี้ 1 2แล้วต่อไปทำโซ่3อย่างนี้นะคะ อย่าให้งานพลิกนะคะ โซ่3เป็นแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็1 2 3แล้วก็ทำตรงนี้ค่ะ ทำ F 2หลัก 1 2แล้วก็โซ่ขั้น2แล้วก็ทำ F อีก2 1 2ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่2อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ F ในช่องนี้2ครั้ง 1 2 พอเพื่อนๆได้2แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่2ขั้นนะคะ แล้วก็ทำ F อีก2ครั้ง 1 2 พอได้2อย่างนี้แล้วเพื่อนๆทำ F อีก2ทำโซ่อีก2ขั้นนะคะ แล้วก็ทำ F อีก2หลักในตรงช่องนี้ 1 2 พอได้ 2 แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 7 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 พอเพื่อนๆทำโซ่ 7 แล้วนะคะ เพื่อนๆพลิกงาน แล้วก็ทำ F ในช่องนี้ 2 หลัก 1 2 พอได้ 2 แล้วนะ ต่อไปทำโซ่ 2 ขั้นนะคะ แล้วต่อไปก็ทำ F อีก 2 หลักในช่องเดิม 1 2 พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 2 นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำ F 2 หลักอีกช่องนี้ 1 2 แล้วก็โซ่ 2 ขั้น แล้วก็ทำ F อีก 2 ในช่องเดิมนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 2 อย่างนี้ค่ะ พอได้โซ่ 2 แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ F ในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ 1 แล้วก็ 2 พอได้ 2 แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F 2 ในช่องนี้ 1 2 แล้วก็โซ่ 2 ขั้น พอโซ่ 2 ขั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำ F อีก 2 ตรงนี้ 1 2 พอได้ 2 แบบนี้แล้วต่อไป เพื่อนๆทำ 1 2 3 เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่โซ่2ต่อไปโซ่ 7 นะคะ ตรงนี้โซ่ 7 4 5 6 7 แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ ทำ F 2 ครั้งในช่องนี้ แล้วก็ทุกครั้งนะคะ โซ่ขั้น 2 ตลอดเลยนะคะ 1 2 พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 5 นะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ พอได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็พลิกงาน แล้วเพื่อนๆก็มาทำ F 2 ครั้งในช่องนี้ แล้วก็ทำโซ่ 2 ขั้น แล้วก็ทำ F อีก 2 ครั้งในช่องเดิม พอช่องเดิมเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำโซ่ 3 แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ตรงนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะ แล้วต่อไปก็โซ่ 3 อย่างนี้ค่ะ แล้วทุกครั้งนะคะ แล้วก็ช่องนี้จะทำ F 2 ครั้ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่ขั้น 2 อย่างนี้ค่ะ